คนสามารถเหาะเหินเดินอากาศ มาขึ้นเครื่องบินไทยแอร์เอเชียของเราได้นะครับ มีทำได้เท่านั้นในเกม <laughs> นอกเกมทำไม่ได้นะครับ มาดูกันว่า นี่เป็นไง มีเด็ก ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนชรา สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ถ้าบินไปกับเราไทยแอร์เอเชีย มาบินกันเยอะๆนะครับ ทุกเที่ยวบินมีปัญหา ต้องมากับ Captain MUAL2027 นี่ครับ ผมพามาดูเซ็นทรัลพลาซ่า เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่า ของตัว จังหวัด เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมให้รถมันวิ่งน้อยหน่อย ไม่งั้นแถวนี้รถติดมากเลยนะ คนเชียงใหม่รู้ดีนะครับ นี่เป็น มุมภายนอกเขาทำสวยนะ แต่โอกาสที่คนจะมาดูความสวยงามภายนอกเนี้ย คงไม่มีหรอก นอกจากเรามาบินโดรนดูในเกมแบบนี้นะครับ นี่เป็นเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่ แล้วข้างๆนี้ โอศาลาสวยนะ ข้างๆนี้ยังมีอาคารอะไรอีกอาคารเนี่ย ผมไม่เคยเห็นนะ Band and Beyond แล้วก็ไกลๆนู้น ก็จะเป็น โลตัสนะเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยสิ โลตัส ท่าอากาศยาน เชียงใหม่นะครับ อยู่ข้างๆท่าอากาศยาน นะผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ <laughs> เลยไม่ต้องดูมากนะ ดูแค่นี้พอนะครับ